สวัสดีครับผมวันนี้เมนูวันหยุดนะครับผมแต่หยุดแล้วก็คือปลาช่อนครับนะฮะ มันไม่ใช่ปลาช่อนธรรมดานะครับมันคือปลาช่อนครับ <laughs> ต้องบอกว่าปลาช่อนเนี้ย
ปลาช่อนช่อน
อ่ามันได้มาจากบ้านแล้วครับตั้งแต่ผมกลับบ้านหลายวันแล้วครับผมมีโอกาสวันหยุดก็เลยจะมาทำเมนูพิเศษครับก็คือ ต้มยำปลาช่อน ใบมะขามอ่อนนะครับผมถ้าเป็นใบกล้วยครับมันจะเป็นต้มยำใบกล้วยครับอุ้ยไม่ใช่ครับอ่ามาดูส่วนประกอบครับนอกจากใบมะขามแล้วผมก็จะมีนะฮะ พริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดรวมทั้ง มะเขือเทศสาธุอ่าไม่ใช่ครับแล้วก็ เห็ดครับอ่าปกติเราใช้เห็ดฟางครับแต่ผมพิเศษครับเราใช้เห็ด ขาวครับไม่รู้เห็ดอะไรไม่รู้เห็ดฟางหาซื้อไม่ได้ครับ <laughs> ถัดมาก็จะเป็น น้ำมะขามเปียกครับ ถ้าเอาไปตากมันจะแห้งไม่ใช่ครับเราต้องคั้นมะขามเปียกเพื่อความเปรี้ยวครับแล้วก็ ต้นหอมผักชีครับไว้โรยหน้ารวมทั้งพริกทอดนะครับปกติพริกสีแดงครับอันนี้เป็นสีดำ <laughs> มันไม่ได้ไหม้นะครับมันไหม้ใหม่ <laughs>
พี่สัมผัส
สุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับรสดีครับ ถ้ารสไม่ดีผมไม่ซื้อครับนี่รสดีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ
ใส่ไหม ใส่ไหม
ใส่ครับไม่ใส่ได้ไงครับเนี่ยซื้อมาอย่างใหญ่เลยครับโอเคครับเดี๋ยว ลุยเลยครับ อย่างที่บอกครับจะต้มปลาทั้งตัวก็คงไม่ได้ครับอันดับแรกเราต้องมาชาปนกิจปลาก่อนนะครับด้วยการ โอ้ เอาหัวมันออกครับนี่ครับโอ้โหขี้แตก เชี่ยไหมล่ะมึงไม่โทษ
ไม่เอาไส้ออกไง
อ่า ผมจะเอาพุงปลาไปทำต่างหากครับ
อันที่จริงวิธีการชำแหละเขาทำแบบนี้ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมมั่วครับ อย่าเลียนแบบนะครับ อืมเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวขมทั้งบางเลยครับอ่า อันนี้ไส้ปลาครับ โอเค นะฮะเดี๋ยวเราไปถึงวิธีการสุดท้ายเลยครับผม โอเคครับ
แล้วก็ตั้งไฟครับหม้อใส่น้ำนะก็ เติมเกลือครับ เติมเกลือเพิ่มความเค็มนิดนึงครับผมโอเคแล้วก็นี่ครับที่ขาที่เราเตรียมไว้ครับใส่ลงไปเลยครับทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดแค่นี้ครับนะแล้วก็โอ้ลืมไปครับรสดีของเรานะครับแต่ว่า จะมีลูกมันครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับผมเดี๋ยวเราเจอกัน
จากที่เราต้มจนน้ำเดือดแล้วนะครับผมอันดับต่อไปแล้วก็ใส่ปลาครับผมนะฮะ ปลาที่เราชาปนกิจมาแล้วเมื่อกี้ครับหั่นกันเรียบร้อยแล้วครับเริ่มต้นจากหัวปลาครับใส่ลงไปก่อนนะครับนะฮะ แล้วก็หางปลาครับพอเราใส่ไปปุ๊บความเดือดมันก็จะหายไปครับ มันจะรอมันเดือดมาอีกครั้งหนึ่งครับค่อยๆใส่ครับ ตรงนี้ครับ อย่าคนนะครับ ถ้าเราโคเลเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะคาวขึ้นมาทันทีนะครับ
วัดโคเล่
โคเลก็คือการคนนั่นนะครับ เราก็คือแค่วางปลาไว้ครับ อันนี้พุงปลาครับผมนำเสนอเลยครับ แล้วก็ไส้ปลาครับนะเสร็จแล้ว นี้เราก็รอให้มันเดือด อีกสักพักหนึ่งครับโอเคครับหลังจากที่เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เห็ดเข้าไปครับเห็ดขาวผมนี่แหละครับ นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เห็ดอ่าไม่ใช่เห็ดฟางนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะขามอ่อนครับ ต้องบอกว่าใบมะขามอ่อนอันนี้ครับ ผมไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดนะครับผมไปขโมยอยู่ข้างบ้านมาครับ <laughs> ผมปั่นจักรยานไปซื้อของเห็นเจอพอดีครับ ก็เลยจอดเก็บมาเลยครับนี่ครับใส่เข้าไปครับ ใส่ไปเลยใส่ให้หมดนะครับ ตรงนี้อ่ะฮะ อืม เททิ้งเข้าไปครับนี่ครับ แล้วก็รอมันเดือดอีกสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วเราค่อยมาชิมกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะฮะถ้ามันยังไม่เปรี้ยวนะครับเราก็สามารถเติมน้ำมะขามได้หรือถ้ามันเปรี้ยวแล้วพอดีแล้วเราก็ตามชอบครับอันนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปดูผลงานกันครับว่าหน้าตามันจะออกมายังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกครั้งครับ เรียบร้อยแล้วครับต้มยำปลาช่อนใบมะขามอ่อนนะครับผมพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับนะฮะ ต้องบอกว่ามี
ข้าวไม่มีเหรอ
เมนูวันหยุดวันนี้ไม่มีข้าวแล้วครับเรากินเป็นกับข้าวกันก่อนนะครับ อือหือ รสเด็ดครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมเป็นไงบ้างครับเมนูวันหยุดของเรา เดี๋ยวเมนูต่อไปหรือว่าวันหยุดหน้าเราจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวมาเอฟอัปเดตกันไม่ใช่อัปเดตอะไรอัปเดตกันครับผมนะฮะโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับขอไปซดน้ำร้อนๆก่อน อืม